สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะพูดกันถึงเรื่องราวของยอดตำนานนักเตะอีกคนหนึ่งของโลกนะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นนักเตะเนี่ยที่ผมคิดว่าเขาคนนี้นะครับผมถูกมองข้ามและถูกดูถูก ถูกไม่ให้ความเคารพที่สุด เผลอๆอาจจะตั้งแต่วงการฟุตบอลมีมาเลยก็ได้นะครับ เขาคนนี้นะครับผมเป็นนักเตะที่กวาดความสำเร็จมาแล้วมากมายนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมก็มีมากถึง 4 สมัยนะครับผมเรียกได้ว่าโคตรจะโหดนะครับ แต่นะครับผมตัวของเขาเนี่ยนะครับกลับถูกทุกคนน่ะขับไถไล่ส่งหมดเลยครับผมเขาคนนี้ก็คือตำนานแห่งบาร์เซโลนาอย่างตัวของซามูเอล เอโต้ครับหลายๆคนเนี่ยนะครับผมอาจจะไม่ได้เคยดูพ่อมดแห่งแคเมรูนคนนี้ไล่ลำไล่เวทบนผืนหญ้าครับแต่ผมบอกเอาไว้เลยว่าเขาคนนี้นะครับผมเป็นคนที่แก้แค้นเป๊ปได้เจ็บแสบเป็นอย่างมาก เรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับผมเราไปเริ่มฟังเรื่องราวของซามูเอล เอโต้กันเลยดีกว่าครับ ด้วยถ้วยแชมเปี้ยนลีกเนี่ยนะครับผมถึง 4 ถ้วยรางวัลแอฟริกาครับนะครับผม 2 สมัยครับลาลีกาก็กดไป 3 สมัยนะครับเคยเป็นทั้งดาวซัลโวของรายการโคปาอิตาเลียนะครับผมดาวซัลโวของแอฟริกาครับดาวซัลโวของลาลิกาก็เคยเป็นมาหมดแล้วนะครับผมได้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแอฟริกา 4 สมัยนะครับโอ้โหรางวัลเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับผมแต่นะครับทำไมเราถึงกล้าพูดได้นะครับผมว่าตัวของเขาเนี่ยนะครับเป็นนักฟุตบอลที่ไม่ได้รับความเคารพเยอะที่สุดเลย ฝีมือระดับเอโต้เนี่ยนะครับผมบอกกันเลยว่าจริงๆเนี่ยคงต้องได้บัลลังก์ดอร์แล้วครับผมแต่เขาเนี่ยกลับถูกแย่งมันไปนะครับทั้งที่ในปีนั้นเนี่ยทุกคนก็คงจะเห็นกันตรงกันแล้วล่ะว่าแฟนบอลเนี่ยรู้กันหมดนะว่าเอโต้เนี่ยต้องได้แล้วล่ะครับผมแต่เอโต้กลับไม่ได้ครับเขาคนนี้เก่งขนาดไหนนะครับผมยิงไปตลอดอาชีพค้าแข้งนะครับผม350 ลูกครับเยอะมากๆนะครับผมแล้วทำไมเรื่องราวมาถึงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบได้ล่ะครับเก่งขนาดนี้เนี่ยเรามาเริ่มที่จุดแรกกันเลยนะครับเป๊ปกวาดิโอลายอดกุนซือในตำนานแห่งบาร์ซ่าเนี่ยนะครับผมไม่ต้องการให้เขาเนี่ยอยู่ในแผนการทำทีมครับซึ่งจริงๆแล้วในตอนนั้นเนี่ยนะครับผมในยุคนั้นเนี่ยเอโต้เนี่ยนะครับผมเป็นยอดกองหน้าเบอร์ 9 ของบาร์ซ่าเลยครับแต่เป๊ปเนี่ยนะครับผมต้องการจะยกเบอร์ 9 นี้ให้กับอองลีครับเขาก็เลยพยายามทุกวิถีทางที่จะเขี่ยเอโต้ออกไป ตัวของอินเนสตาและชาบี้เองเนี่ยนะครับผมก็ยังมาขอร้องเป๊ปเลยว่าให้เปลี่ยนใจดูก่อนไหมเอโต้เนี่ยเก่งมากๆเป็นส่วนสำคัญของทีมมากๆ แต่ดูเหมือนว่าการเปลี่ยนใจนี้นะครับผมจะไม่เป็นผลสำเร็จนั่นเอง แม้แต่ตัวของเป๊ปเองเนี่ยนะครับผมก็ยังบอกกับตัวเอโต้เองเลยว่าให้ยอมรับข้อเสนอย้ายออกจากทีมไปเถอะ แต่เอโต้นะครับก็ใช่ว่าจะยอมนะครับผมเอโต้ก็สวนกลับไปเหมือนกันครับว่าตัวของเขาเนี่ยได้ทำให้กวาดิโอลาได้รู้แล้วว่าตัวของกวาดิโอลาเองเนี่ยไม่เคยเป็นผู้เล่นที่เก่งเลยนะครับผมและสำหรับโค้ชเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้พิสูจน์อะไรเลย และในฤดูกาลนั้นนะครับเอโต้ก็ได้โชว์ให้ดูว่าคนเทพเนี่ยเขาเล่นกันยังไงนะครับเอโต้นะครับผมได้พาบาร์ซ่านะครับผมคว้าทริปเปิลแชมป์ครับรวมไปถึงแชมเปี้ยนลีกด้วย คือจะเก่งกว่านี้ไปไม่ได้แล้วนะครับผมสำหรับสโมสรแต่สุดท้ายเป๊ปไม่เอาเนี่ยก็ต้องไปอยู่ดีครับซึ่งในฤดูกาลต่อมาเนี่ยนะครับผมตัวของเอโต้ย้ายไปอินเตอร์มิลานครับและทำสิ่งที่ไม่เคยมีผู้เล่นคนไหนทำได้มาก่อนได้สำเร็จนะครับผมเพราะว่าการย้ายไปอินเตอร์ในปีนั้นเนี่ยนะครับเอโต้นะครับผมพาอินเตอร์มิลานคว้าทริปเปิลแชมป์เหมือนกันนะครับผมคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกมาอีกด้วยนะครับคือเรียกได้ว่าสุดตีนโคตรๆครับพิสูจน์เรียกได้ว่าตอกหน้าเป๊ปกันเลยทีเดียวว่ากูเนี่ยเก่งจริงครับแต่ความเก่งขนาดนี้นะครับผมก็ไม่ได้ส่งให้เขาไปถึงรางวัลบัลลังก์ดอร์ครับแต่หากไปถามแฟนบอลในปีนั้นเนี่ยนะครับผมก็คงจะรู้ดีว่าเอโต้เนี่ยเหมาะกับการได้ที่สุดแล้วนะครับผมเพราะเขาเนี่ยถือเป็นส่วนสำคัญของบาร์เซโลนาเหลือเกินครับในฤดูกาลนั้นเรียกได้ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่ตัวของเอโต้นะครับผมไม่ได้รับสิ่งที่เขาคู่ควรจะได้แต่บทสัมภาษณ์ของเอโต้นะครับผมก็ได้ทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วนั้นความสุขเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราจริงๆเพราะเอโต้นะครับผมได้บอกเอาไว้ว่าตัวของเขาเนี่ยได้รางวัลมามากมายนะครับผมมีถ้วยรางวัลมากมายได้ทำความฝันหลายความฝันให้เป็นจริงครับและสำหรับเรื่องนั้นนะครับผมการที่เขาได้ทำทุกอย่างมาเนี่ยมันก็เทียบเท่ากับการที่เขาได้ชนะบัลลังก์ดอร์แล้วครับความสุขเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเรานะครับผมคนอื่นอาจจะไม่เห็นแต่บอกไว้เลยว่าเอโต้เนี่ยนะครับรู้ดีว่าเขาเก่งขนาดไหนและเขาคู่ควรขนาดไหนและต่อจากนั้นนะครับผมทางฟุตบอลฝรั่งเศสเนี่ยก็ได้มีการจัดทีมนะครับผม All Time Greatest ครับก็คือทีมที่เก่งที่สุดตลอดกาลเนี่ยเอโต้นะครับผมได้ถูกใส่ไปในทีมนั้นด้วยแต่เขาถูกใส่ไปในตำแหน่งปีกขวานะครับผมซึ่งเอโต้ก็ได้ออกมาคอมเมนต์นะครับว่าตัวของเขาเนี่ยนะครับผมเล่นปีกขวาอยู่แค่ 1-2 ซีซั่นเท่านั้นเองอีกที่เหลือที่เขาเล่นฟุตบอลมา 25 ปีเนี่ยเป็นกองหน้ามาโดยตลอดนะครับผมการทำแบบนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่เคารพตัวเขาเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นกองหน้ามา 25 ปีเป็นปีกอยู่ 2 ฤดูกาลมึงบอกว่ากูเป็นปีกที่เก่งโอ้โหมันไม่ใช่แบบว่ามันไม่ได้เรอัลมาดริดเองเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้มองเห็นถึงความเก่งในตัวเขาเลยนะครับพอซื้อมาอยู่มาดริดก็จริงเนี่ยแต่สุดท้ายก็ปล่อยยืมไปนะครับผมจากนั้นเนี่ยนะครับบาร์ซ่าเห็นแววครับผมก็ได้ไปซื้อมาจากมายอร์ก้านะครับซึ่งมายอร์ก้าเองเนี่ยก็ซื้อเอโต้มาต่อในราคาที่ถูกมากๆเลยจนสุดท้ายเนี่ยนะครับผมพอไปมายอร์ก้าปุ๊บไอ้บาซ่าซื้อไปต่อเอโต้นะครับผมก็เลยกลับมาแก้แค้นมาดริดนะครับทำให้เขารู้ว่ามาดริดเนี่ยพลาดของดีขนาดไหนไปคือเรียกได้ว่าเป็นคนที่ไม่มีใครเห็นค่ามาโดยตลอดแต่กว่าจะรู้ถึงค่าของเอโต้เนี่ยมันก็สายเกินไปแล้วแค่เรื่องระดับสโมสรยังไม่พอนะครับในเกมเองก็มีเหมือนกันในปี 2006 นะครับผมในตอนที่เอโต้เล่นอยู่กับบาซ่าเนี่ยครับตัวของเขาต้องไปเจอกับซาราโกซาถูกไหมครับผมตัวของเอโต้เนี่ยได้ถูกแบบทุกคนเนี่ยนะครับผมในทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยมารุมกันด่ามากมายเลยนะครับรวมไปถึงปาของใส่เหยียดใส่เหยียดเรื่องสีผิวนู่นนี่นั่นจนเอโต้นะครับผมพยายามจะเดินออกไปครับซึ่งเรื่องที่น่าเศร้าก็คือไม่มีใคร มาช่วยเป็น backup ให้เขาเลยนะครับและสุดท้ายเนี่ยเอโต้นะครับผมก็ถูกโน้มน้าวให้เล่นต่อและนี่ก็คือเรื่องราวของเอโต้นะครับผมเรียกได้ว่าตัวของเขาเนี่ยถ้าเราได้ดูตอนที่เขาเล่นจริงๆเนี่ยผมเชื่อเลยนะครับผมว่าทุกคนเนี่ยคงต้องหลงรักเอโต้อย่างแน่นอนแต่ตัวของเขานะครับผมกลับไม่ได้ถูกปฏิบัติอย่างดีเหมือนกับที่ฝีมือของเขาได้เป็นเลยนะครับผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างมากและเรื่องราวลักษณะแบบนี้เนี่ยทุกวันนี้นะครับยิ่งวันยิ่งวันเนี่ยยิ่งเกิดขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเช่นการดองนักบอลอย่างเงี้ยหรือว่าไม่ให้ความเคารพไม่อยู่ในแผนก็ไม่ให้ลงไปเลยคือทำแบบนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าไม่ดีต่อวงการฟุตบอลอย่างแน่นอนนะครับและสโมสรบางสโมสรเองที่ทำแบบนี้เนี่ยจะกลายเป็นประสบปัญหาซะเองครับก็ไม่อยากให้มีเรื่องราวแบบนี้ได้เกิดขึ้นอีกนะครับผมทุกคนเนี่ยนะครับควรจะได้รับสิ่งต่างๆตามผลงานของเราเองถูกไหมตามสิ่งที่เราได้ทำลงไปและคลิปนี้นะครับผมอย่างน้อยๆเนี่ยผมก็ได้เล่าถึงความยิ่งใหญ่ของเอโต้ที่หลายๆคนเนี่ยมองข้ามคิดว่าเขาเป็นนักเตะธรรมดาหรือเปล่านะครับผมคนที่ไม่เคยได้รู้เนี่ยคงไม่รู้มาก่อนว่าเขายิ่งใหญ่ขนาดไหนยังไงก็ขอฝากคลิปนี้เอาไว้เป็นเหมือนอนุสรณ์สถานให้กับเอโต้ด้วยก็แล้วกันครับว่าเขาเนี่ยได้ฝากความเทพเอาไว้ฝากความสุดยอดเอาไว้ในวงการฟุตบอลไปตลอดกาลนะครับผมและจะไม่มีวันที่จะมีใครมาลบความสุดยอดนี้ออกไปได้นะครับผมสำหรับตัวผมเองแม้ว่าตัวของเอโต้จะไม่ใช่นักเตะที่หนึ่งในดวงใจของผมแต่ผมกล้าพูดได้เลยว่าเขานะครับผมเป็นนักเตะแอฟริกาที่เก่งที่สุดตั้งแต่ผมได้เคยดูมาเลยครับอาจจะมีคนที่เก่งกว่านี้แต่ผมดูไม่ทันไงเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ณปัจจุบันเนี่ยเอโต้เนี่ยอยู่เบอร์1นะครับผมด็อกบาเองก็อยู่เบอร์2เหมือนกันส่วนคนอื่นๆนะครับผมก็ไล่เรียงลงไปครับแต่เนี่ยคืออันดับในใจของผมอันดับในใจของท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้เลยนะครับในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ